10 คำศัพท์ AI ที่ต้องรู้
NLP.
Natural Language Processing เป็นศาสตร์หนึ่งของ AI เพื่อที่จะประมวลผลภาษาของมนุษย์
LLM.
Large Language Model เป็นโมเดล AI ขนาดใหญ่เพื่อให้เข้าใจภาษาของมนุษย์
Transformer Model.
เป็นโมเดลที่อยู่ใน ChatGPT เพื่อที่จะประมวลผลและเปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นเวกเตอร์
Neural Network.
เป็นส่วนหนึ่งของ Deep Learning เพื่อที่จะเข้าใจจำลองการทำงานของสมองมนุษย์ มาจากโมเดลของ Decision System
AI Agent.
AI หลาย ๆ ตัวมาทำงานต่อกันเพื่อให้เกิด Automation Process
AI Automation.
การใช้ AI ทำงานซ้ำ ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลด Human Error
Multimodal AI.
โมเดลประมวลผลของ AI ที่สามารถประมวลผลข้อความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูป วิดีโอ ไฟล์เสียง
Ethical AI.
จริยธรรม AI หรือพูดง่าย ๆ ก็คือใช้ AI ให้ถูกวิธี
Predictive Analytics.
เป็นศาสตร์หนึ่งใน Machine Learning ที่ใช้คณิตศาสตร์มาหาคำตอบและทำนายสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทำนายสต็อก ทำนายความต้องการลูกค้า ทำนายราคาต่างๆ
AI Transformation.
การใช้ AI เข้ามาพัฒนาองค์กร เพื่อให้เกิด innovation เพิ่ม productivity ลดต้นทุน